บายดีสแบบวัสดีจ้าขอบคุณพี่น้องเอฟซีเบิร์ดทุกคนี่ดีตอนัอมองเตาหน่อยแนแนด้ทุกคนตอนนี้ฮเราไม่อยู่บ้านนะน้อตอนนี้อยู่หกูน่าฟูจายคนได้เห็นเนีอยู่กัผู้ดีเดือนนึ่งเดอนหนึ่งใครที่ดมดยที่ะไรันเลยเรื่อยๆส่วนไม,ม่อยากเหนียบะครมีบุญมาบุญานไดยครับเทศกาลแมน,น่วนบุญมาตันักกาเรเมืมที่ซิมกัเราป็นบกู้ะรเรื่อกเราเป็นต้นพ่อแมนบุญบาทโตกันเลยนะุต้งตี้ ไปอยู่สวรรค์บุ้ดีกับเดือนหนึ่งก็บเรื่องบอดิมาถ่ายคลิปกับไอโยนเนี่ยปหน้าวัสเปดินน่ะกับบอดินไปเจ๊ข้าวกับตัวเราเลยอยู่แล้ววะเมื่อไหรเจะเจ๊ขาวเด้อกับเด็กขายอยู่เนาะแต่ว่าสวงนี้กับบปันใดเพราะว่าสวงนี้ไม่มีงานบุญบุญบาทเนาะทุกคนเอาตัมวิปขอยูนิซิมาอุดนุนปหน้าเมื้อหน้าจังสีรุ่งตลาดซื้อของมาขายกับไอุดมื่นขอเช็ดแอน้นขายกับบบกเตะมีขวง โอ้โหเฮดมีขวงหรือว่าพันหยอขาวนะทุกคนน้องน้อยเฮดเออื่นเฮดเพชรเดิมเฮดเพชรผู้ดีแซ่บใส่ผักลายกอกระปุนใส่พักเยอะๆค่ะทา่าอีกเดี๋ยวปีกเอ็นสบายดีสาวสใครดีอจิ่ป้าปีกเอ็นกระเป๋าเป็นจะเสียพื้นเก่าพี่น้องว่าสันซ่าเออหน่อยเอเอ ช่วงนี้เรอ,อยากปินได้เพราะว่าบุญบาตรได้เนาะพี่น้องก็ได้เป็นอย่างนี้เอาห่านนี้ไปใส่กระเป๋าหโหา่านทังขางเราขายเนาะปิดมิจฉาหานปูน่าอีกเดี๋ยวเ่าขายอีกเจ็บเสพได้สะสมวันนัวซื้าาอมีดไม่หร้<ม> <laughs> อจะเข้าขาวเมสอ่โอ้ปะท้อยมีดใหม่เดี๋ยทุกคนตะกี้วันพวกท่านได้เปลี่ยนเนาะมีดตัวเก่าเจ็บเสพได้กินน้ำมันกนะา แซ่บยูยูจ้าหลายคนดีกว,ว่า FC เนอะ FC ปูนาดีกว,ว่า FC น้องหน่อยเดี๋ยวท่ามหาสป,ปูนาอะวะทุกบทไปอ่าไปถ่ายกับปูนาไอเบิร์เน่น้องหน่อยกํลาลังมาแต่สวรรค์เด้อมาแต่บ้านในคำสีก็เด้อบทอะไถ่ายกับไอ้ปูนาพวกมาหอดูว่านี่เนาะทุกคนก็เด้อเขาไปในเมืองเมืองเมืองเพจนี่เขาไปเปลี่ยน ไปดึงแขวไปดึงสีไปเปลี่ยนสีแขวจุดสามเหลือนนะพี่น้องบาเลเปลี่ยนจนหมอแผลหมอเขวาน้องน้อยจนหายว่ะเป็นยังบ่ไมาดึงแขวมันสิลุมม่มน,นะทุกคนเพราะว่ามันเขื่อนมันเขือเข่อนเดีเข้านาดเดี๋ยวโบไปดึงสินะก็เขาไปแวหหอไอ้ามซไีไปไปแบ่หอยข้ามซีก็มี่แต่ขี้ดินทุกคนเอื่นจังสีขาไปเมี่ยในเพิ่นมีตาเก็บศกม้อนหล้กกับผาปูอย่างนีง้แหละ ไปให้ไปซักให้พืนกรน,นะทุกคนเมื่ออื่นจะสิเขาไปเมียในเพลนตอนนี้ก็ซ้ำมุกสีมุกงแต่ตวะเวนยังตะตุกอยู่แดดแดดพี่นนอะหมื่บวานนี้หมื่บวานนี้รมหน,นาวเหมือนหอน,มมห,นหมห่ไม้ไงเจ้ากิใหม่ไงถือกระเป๋าไงเห้อยลีทุกคนหม่หาพันกีบคืคอคนออี่ตี้คนซีผู้หน้าสวยนะเหมือนนี้ นาข้าวขาวกุ้งดอกบอนี่เดี๋ยวลอบออุ้ยทุกคนทำได้ตฉบมดิกินล่นะแตโยนมันก็ตากหนาแฉซีน่ามนก็ะหลนเตะฝนงด้วยน้นหนาล้วจะได้น้างตัน้อย ใช่อยู่ลำตานะใช่เน,นี่ยแมนนันมกมันมอ,อีกเออแล้วก็ไปเลยอยีกนิดนึงโอเคอเคะ่คะรถบริษัทคลิปกับไปยุทธดดียวกันนึงปืนสิใช้โรนทึนใหม่จ้า นี่ทุกคนน้ำซุปนี่นโอ้ลับต้มตัวนี้มันนี้บริค่ายก้อยข่ายลาปันใดเนาะมันเป็นอย่างนี้เพราะว่าบุญบาทปีนี้เข้าจะเอาบุญบาทไว้ไหว้เจัาหน่อยน,นอยนี่วันที่เท่าไรก็บุญมาถูกบันชีสีพลาที่สิบสองบันทีสีพลาบันทีสิบสองบันที่เจนกับบุญบาทรักทรัมักสี่ลักหารักลูกลักเจ็ดลักแปดครับเตยบาทเขืเขื้อพ้นทองเนาะทุกคนเตยบาทน้องน้อยขึ้นไปจนสุดสู้ขุนทางไปต่อเข็ย เมนบุญบานเบิดเนาะใส้น้ำสุกใหญ่อดโอ้ี่น้ำสุกคนนี่พี่น้ำกันก็ได้พี่น้ำสุกคนอย่านี่ทุกคนว้าวต้มก่อนเดือดเซ่บลูกค้าก็ครับลูกค้าก็เขาซองโตจ้ะได้ขอซองเซ็ยู่บ้านน่าทางนี้เฮ้ยเราป๋าบุญดีอยู่เสียลุกระเปาดีเซ็ปยู่บ้านเบื่องนี่ กินป่าปากินเนาะเศร้าเบาเบาเสเสยอยูน่นี่ทุกคนตัวนสิเป็นตันลิฟต์เนีนสิเป็น,ปปน,ปปนตัซุปจะ้ะมาจะแซม้กัน ป่าม่กินต่ำแบบเป่า,ปาต่บกับปุ๋นี่ติดอ่ะผมก็กินหมอตมสุดแล้วเข้ามาแล้วออก,กไกเขาพยายามมาซื้อรามากินก่อนสิกินจะได้ไดถือมือเดียวเลยใส่ยอยูถือให้ซะสิแรว่มีว่ามีกล่องจิตตังนะถือสิอนะพากล่องกับบด้ช สาานะเสบว่นาจุดเพชรคุนเงต์เงตเงต์เพื้อไปวี่ับตัวมันนี่มาสิไทยสักพูนา่ากินก่อนซะมาเด้อสุสุ่สู่คนเสยวยอะจะคงต่ำเองรอดค่ามาเด้อทุกคนแซ่บแซบนกันมากมากเออเปล่า ไวไปทางไหนมาดออกมาหาได้โยชนมานินก so ็เพลินบืนจะสีลงทื่นคลายนั่นก็เปร๊ะันั้นะเห็ดมีกวงมียังเพลินตังเป็นได้เ่าคายโุขาวนะ้ยหมือนกอแบเพื่อนคล้ายมือกทุกคนปร่มอเคเดี๋ยวงส่วนเห็ด เอ้ยหลวกปากตก้มก๋วเนื้อวเส้นเสร็จแสบอยู่บ่ <laughs> มาๆพอมีพีนออ<า>่น้องเด้อสุดแซ่บน้ำกันจา้าไอ้ยจะใส่แม่งอันไหนนะหมอขาแมาสูตรงโป๊กคือนไอปีบอยู่อ๋อนี่โอ้มากิ้งก่าวคือมัก้อนข้าวเออมามันข้าวน,นะทุกคนนี่ แดดบนนี้เหอนเนาะเพราะว่านนี้ร่มลมเพราะว่านนี่มาพี่น้องแซ่บๆน้วกันฝีมือปุณหะแต่เอยงกินเองแซ่บเองแล้วจ้ะรดสวยกินกันยังสวยเนาะสวยกันยังสวัสดีเลยเจ๊ขาวแบยังไงผัวเจ๊ขาวแบบว่าจะกระคาศูนยเป็นผู้ชายจริกับเปคบูก็เจ๊ขาวอังสันมวยออดเขาเป็นเขาเป็นคุณแม่ควายบอกหรือว่าจย่งหรือว่าคืดบ้านเนาะบ่าหยอก หายแล้เน yeah, mm ่ล้ววะจะโคตรแว่ะจ้ามีจะเอาผู้ชายมานอนอยู่หานคูมือลววะตีอิซาปูน้าปูใจเนาะล้ววะนบเจ๊ขาใส่เจื้ขาวขีดิคอมมนเนอื้อขอในที่ขอมึงเขาวนินมาจีปนปีหนึ่งคนนะ เส,สือวสาวตำลิฟน,นั่นน<า>ี่ถ้าตั้งใจเกินตำปลาเนะาะขอม,มา,พ,า,าพักไรผู้อนตำปลาอยู่ไทยขจรวขุลาเพิอ่พอเขจเอรนตำลิฟนะทุกคนซีมี่ยอแล้วก็ซีมไกลล่ละวก็หัวหอยผักป่วงผักครัวแล้วก็ผักกะทินแล้วก็ย,าง,ย,า,งยางของหมาเยก่ามังเผ้า เป็นกัจาเป็นเงิกิ้าองนีทุกคนลูกข่าครับจะาของหานกินน้ำกันเนาะหางเคืงเนาะโอ้เนาะแองอัญญากินกอนเดอร์แบนี้ทุกคน้นวิ่งมาเนาะ เยอะกิ่อลกกระตามอีก้วสา,า,ทาวาาทักกินเป็นงาทักกินก่ะอกับลาลูกค้าสั่งอีกแล้วทุกคนสั่งงป็นตำลิบโอ้ยแมนเห็นบอกเขาว่าตำลิปเออยูอ่แซ่พอยังวะลูกค้าสั่งตำลิปน้องเห็นหรือยหน้องน้อยส่ไทยตอนพูน่าตำเ้เบอร์ นียมันบอกว่าอยู่หมากันนี่หมากมันเผาเนาะทุกคนใส่ตำสมนี่แซ่แบแซ่บกินกับตำสมก็แซ่บกินกับตำหมูหุ่นก็แซ่บตำข่าปุ่นตำข่ายังนี่ที่ไทยก็เจ้าใส่หรือเปล่ามีแต่ยูร่าเนาะทุกคนเขาเจ้าะเน้นน้ำอะไรล่ะหอมแดงด้แนะนน้ำมีแต่ยูร่าเนาะฮิดกันใส่แบบหมากอันนี้ตำสมแล้วก็หมากกินคนละจะหมากินผักบ่งก็จะเป็นผักบ่ง,บง,บง,บงยอด อ๋อไอซีใส่เป็นปักบงเคืออะนะทุกคนสมกำใจจะได้เสียบลายเสียบตำมือหนึ่งกินแซ่บเสียบพี่น้องสมวานนั่นแล้วน้อย,อยสินมักอ่าพักลายก็ชิสีน้ำปูน ทุกคนมาแบบตรงไนนย,ยี่บอมาคักไลก็ขับพุ้นมันแดงแสบตามสมนี่ไม่ไ,มไ,มนไมหนไหก็บขาวดีน่าไม่ได้กบุญบาทหน่อยออดบุญบาทห้องสิุี่กุมาวันนี้มันเกิดจะมือได้บนนันรีเจ็ดเลยจ้าบอกเอกฟซีฝากวบฟ้อนพ่อน,นีนดีไว้ฟ้อนสีฟ้อน,นอยมาคำสีดีกว่า เีหลายคนเนาะตามกาก่อนกูนาาุณใจเด้อวันที่เจ็ดเลยวันเกิดวันตายวันเกิดไอุ้ณน่ะกับวันที่เจ็ดเนาะทุกคนสามสามสามบี่หอบยุสามสิบสี่เห็นมี่สามสิบสามอย่เดยเองกเ่าสองสาม่เนาะโอ้เถ่าเดวะหนึ่งสาวสามสิบสีกับพระมาณผัวเนาะคอยกันยังสี่เขาาหกเลย ป้าเสียโยบปูนาแถาแล้วด้วยทุกคนซานฟิลซีนะปใจยังลงเด้อเดือนนี้นาะทุกคนเป็นเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความหักเนาะมันเกิดปูนาปูใจมันที่สองเด้อทุกคนโอ้ยมันที่เจ็ดเดือนสองเปล่าเพีดฝากเอฟซีฝ่าพรม่พี่น้องวยพรปูนาเดี๋เด้อจะน้อยเจสิปูแดงบัดมือขอดมือวันเกิดเพอร์เซสเทสหน่อยหนึ่งเพอร์สกินเพอร์เจ็กเพอร์เซสเนี้ยงกินยอดตรงไหนเจะสิไายเบิ่งเด้อ ของควนันเนี่ยเลยของควันมันเกิดมันอย่างเนี่ยเลยก็ของควันควันเกิดเหล็กไหยังเหล็กไหผู้บ่าวเสกกองอย่าได้ผู้บ่าวเสกกองหมอของควันมันเกิดจากได้ผู้บ่าวเสกกองเนาะทุกคนนี่ซอยพักเสกกองจะ้ะพักก็อยู่หน,น้งามเมืนอนนี่แซ่บๆใหม่กกเออแต่ก็เฮ็ดเป็นเนาะ ตามเป็นเหตุเป็นสัก,กนี้จะได้จะบุเรศเกิดเป็นผู้หนีมาา้มาขายได้จ้าไปสนใจรึมาหลายเด้อลงทะเบียนเลยเด้อมาขามาขายเห็นปะผู้ใดเอ่ามาหรือว่าหักในตัวนต้นผูนาอากาศแอดมาหลาเด้อผู้หนาปูใจซื้อเฟิทผู้หน้าปูใจสองตัวใส่กระทินใส่นะทุกคนกระทินก็ camp. อ่น camp. อน ลดค่ะตามด้วยข้าวปุ้นแล้วก็ผวกหอยตีนไกล่แล้วก็หอยฮะยังบอกยักกบวท่า,านเห็นเรา,า,าลูกค้า,ามาแล้วคุณอาซอ้าวคิดว่าสิมว่าสื่อต่ำ นี่ทุกคนเพผ่กสีซอยหอยแล้วก็ยอแล้วก็ตีมไก่สักกระปุกป่ะวันนี้อุ้ยเป็ดจะแซ่บมากค่ะเป็ดชนี่น้นอยอายุน่นนนนาเสริมหลังงามเนาะ เออนาเปลี่ยนถ้าเม่ท่านโยบหนา,หนายงัาางบ,บวกป้าดูกคนดูสิมากินมากเดี๋ยวก็ตองที่มาหนิเออรับเตืองถือรับตวง,งเป็นเนาะหไหว้วงไหว้ดียอดนี่ทุกคนตักสิจานพร้นอ,นพอมเอมนอนสิร,ร์ฟจ้ะแล้เ้วเีตแ่เดา้วแ่สะ

ยิ้มแต่ตาบ้ซื้อโซยักไม้ซอไม้อ่อนอยู่เปล่าไม่หยามเหี้ยบเหลืออให้แน่เดืออคแน่อาม้หนึงข่อยซีมิซื้อข่อยอิ่มตามาสนะมันน่าตัวแบบอ่อนนะมิสี ไอ้ซีมาโก้จัสื่อซอยขอกินผู้เดียวเขอเชียบใหม่นึงกับพ่อเนี่ยติดกระไรนี่นี่บ้อนนี่เออเออ้ายดีบอยู่บาเป็นไงบอว่าเป็นนส่วนงางผู้ใดกายไปกลมากก็มาเบอุดนุนเอืเป่าี่เด้อพี่น้องปีกเอ็นสั่บแส่มีพไนีเด้าล้วโอ้สีเ้าอ้นี้ขอีดองทื่นอีกอยู่มืออื่นขอีคายนั่น้าขอชีายปิ่งประมือกับ พันมีควงหมื่นส่วนนี้มันอยากขายมันอยากดีเลยพี่น้องเพราะว่าบุญบาทมันน้ํยขึ้นหนองน้อยเบาแล้วก็วิปูนาแหละบุญบาทน้ําขแล้วก็ขายบุดีขึ้นสีละมีดเมีดทางบาททางเขาบาทเนาะมีดจีดีอยู่หาดในกะปิดแทงมีดเนาะทางขางปิดแทงมีดตะกี้เราก็ขายบอกพวกอ่าปิ่งไก่ปีกยังลูกสามลูกพูีต้องกเครองช้อโลพี่น้องเอ้ยได้และวค้าเครื่องมา ตอนทำยีเด่เฮ็ดมือนศีาโลเนาะเนี่มือลร้องโล่ยังบ่อยากเปิด้อ้ยมัดซุมาเดือนดค้ายบดีค้ายบดีแห้งยังไงโถฮะเอาคัวตีมี่เดยว็ท่นโถเยอะมีละสมบขึ้นจังหวัดสุโขิศตัวอีกแหละกูได้มาเกิดเปล่ากับทิ่ต้อมฮะพนใดเด้อซื้อเพชรซื้อเ a c e บ o o เพนสมยสมัยเทมุนตรีจ้ะ เปิดโสดอายุจักปีเด่ปีเนี่ 36, มสิบหกหอหัวอะสามสิบหกสามสิบเจ็ดดาาบ้านผู้สาวเถ่าถาคางโคสาวแถาอยู่ท่านไหนหดพัวเด้อน้องผู้ใ <c oughs> ดเด้สิมาเอาไงคอยน้อดูกะดูจักค้ังเงินหาข้ามอีกจักคลายขอคายเครื่งองอ,ง,งอีกได้ ว่าแบอุดนูนปิ้งเด้เด้อพี่นอ้องมื้อนเฮาสิเฮ็ดอันนั้นขายกับไอ้ไอ้ไอ้แป้มื้ออื่นสิเฮ็ดอันพันมีควงหรือว่าพัานหยอดขาวแล้วก็อันปิ้ปลาหมึกเนาะทุกคนใหม่ใหญ่ได้ขอไปเฮ็ดน,นี่แหม่รถก็จะแก่มัน นี่ก็สีเอาไว้ซตำหนี่ก็เด้อพี่น้องจะได้กฝากพี่น้องเป็นกำลงังโอกกำลังใจให้ซาหน่ในเด้อจะได้กฝากพี่น้องกดไลค์ลกดแชร์กุดซ้อมใครที่ซ้อมใครที่ส้อมัญมันก็จะหน่ายหน่อยเด้อเผื่ออะไรทีน้าสบายบ๊ายบาย